วช ร่วมสนับสนุนสิ่งประดิษฐ์และงานวิจัยของคนไทยครับ
กล้วยเป็นผลไม้ที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง กล้วยจึงเป็นผลไม้ที่ครองใจคนไทยทั่วทุกภูมิภาค หลายพื้นที่จึงนิยมปลูกกล้วย เพื่อขายสร้างรายได้สร้างอาชีพ นอกจากนี้ยังมีการแปรรูป หรือถนอมอาหารไว้รับประทานหลายรูปแบบ กล้วยตากก็เป็นการถนอมอาหารอีกหนึ่งวิธีที่สามารถทำได้ง่าย แต่ชมรมนักประดิษฐ์รุ่นใหม่ โรงเรียนพยัคฆภูมิวิทยาคาร จังหวัดมหาสารคาม อยากให้เมนูกล้วยตาก อร่อยและน่าสนใจกว่าเดิม จึงได้มีการประดิษฐ์เครื่องเฉือนกล้วยตากสมุนไพรอัตโนมัติ ที่จะช่วยเพิ่มปริมาณการเฉือนกล้วย และสามารถปรับขนาดได้ตามความต้องการ มีระบบควบคุมแบบอัตโนมัติ
ที่เราทำสร้างสรรค์ผลงานอุปกรณ์เฉือนกล้วยตากสมุนไพรอัตโนมัตินะครับ เกิดขึ้นที่ชุมชนครับผมเนื่องด้วยชุมชนของพวกเรามีพ่อค้าแม่ค้าที่ทำกล้วยฉาบขาย ถ้าเราใช้มีดเฉือนเป็นพลังงานคนแน่นอนคนเกิดอาการเหนื่อยล้าแน่นอน เราจึงมีแนวคิดที่จะทุ่นแรงประดิษฐ์เครื่องเฉือนกล้วยตากสมุนไพรในหลักการคือเราใช้หลักการเดียวกันกับเครื่องซักผ้าครับผมที่หมุนซ้ายหมุนขวา เราจะใช้ชุดตั้งเวลาของเครื่องซักผ้ามาเป็นตัวควบคุมมอเตอร์ให้หมุนซ้ายขวาดันกล้วยไปสู่ใบตัด ชุดมอเตอร์เราทำมาจากเครื่องพิมพ์ครับผมหรือเครื่องปรินเตอร์นั่นเองครับผมชุดมอเตอร์จะนำไฟฟ้ากระแสไฟฟ้ามาเปลี่ยนเป็นพลังงานกลซึ่งเฟืองนั้นติดกับคานดันกล้วยคานดันกล้วยจะดันกล้วยซ้ายขวาครับใบตัดสามารถดีไซน์ออกแบบได้ตามที่เราชอบในการนำกล้วยไปแปรรูปสำหรับกล้วยในกล่องแต่ละข้างบรรจุได้ข้างละสิบสองครับรวมเป็นยี่สิบสี่ต่อไปเป็นการเปิดสวิตช์ตั้งเวลาของเครื่องซักผ้าที่มีการตั้งเวลาได้ครับผมกล้วยจะดันออกนะครับด้านข้างตามที่เรากำหนด
เครื่องเฉือนกล้วยตากสมุนไพรอัตโนมัติใช้งบประมาณในการประดิษฐ์ประมาณ หนึ่งพัน บาท สามารถเฉือนกล้วยได้อัตโนมัติเฉลี่ยนาทีละ สิบสี่ถึงสิบแปด ลูก กล้วยที่ดูธรรมดาในวันนี้จึงกลายเป็นกล้วยตากสมุนไพรที่ช่วยสร้างอาชีพเสริม และสร้างรายได้ให้กับนักเรียนโรงเรียนพยัคฆภูมิวิทยาคาร จังหวัดมหาสารคามได้เป็นอย่างดีค่ะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ โทร ศูนย์ สอง ห้า หก หนึ่ง สอง สี่ สี่ ห้า ต่อ ห้าสามศูนย์